เอาล่ะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม HeyHa Royale นะครับผม ก็ พอดีผมปิดเพลงไปละ ตัวละครมันเต้นเองนะฮะ กลัวโดนลิขสิทธิ์ก็เลยปิดเพลงแม่งเลยนะฮะ โอเค จะว่าพูดถึงเกม HeyHa Royale นะผมก็ไม่รู้มัน ทำไมถึงเป็น HeyHa Royale นะฮะ เพราะว่าชื่อเกมมันก็ชื่ออย่างนี้จริงๆนะฮะ ลองไป search หาดูใน Google Play ได้เลย นะฮะ ใน Play Store นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ ถ้าใครสนใจอยากลองไปเล่นนะฮะ โอเคว่ากันด้วยเรื่องเกมนี้นะฮะ มีให้เล่นประมาณ 3-4 โหมดหลักๆเลยนะ ก็มีโหมด Energy War โหมด Cowboy โหมด Classic นะครับผม โหมด Energy War นะครับผมก็จะเป็น Auto Match นะครับผม เราจะทำการ มันเข้าไปเนี่ย มันจะสุ่มเป็นก็ได้นะ 3v3 นะฮะ ให้เราทำการเก็บ หลอด Energy ให้ครบ 10 หลอด หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ รอเวลานับถอยหลัง 30 วิ นะฮะ ถ้าเราเก็บหลอดครบ 10 หลอด แล้วเวลา ถอยหลังจนเหลือ0ฝั่งเราก็จะชนะ นะฮะ ส่วนถ้าฝั่งตรงข้ามก็ต้อง คอยไล่ยิงพวกที่เก็บหลอด หรือไม่ก็ต้องสะสมหลอดให้ได้มาก ให้ได้ 10 หลอดเท่ากับเรา แล้วก็รอจนเวลาเขาดาวนะฮะ 30 วิ เหมือนกันนะฮะ ส่วนโหมดคลาสสิกก็จะเป็น 3v3 เหมือนกันนะฮะ เป็น auto match เหมือนกันนะฮะ ด่านนี้เขาบอกว่า ให้เราทำการสังหารศัตรูให้ครบ 20 คนนะฮะ ฝั่งใดสังหารศัตรูได้ครบ 20 ก็ชนะไปเลยนะฮะ แล้วก็ ด่านคาวบอย ด่านคาวบอยจะเป็นด่าน สามารถเลือกเป็นโซโล่หรือโดโอได้นะฮะ ก็ให้เราทำการ เขาเรียกว่าไง เก็บคะแนน ประมาณสัก 800 point แล้วมั้งนะฮะ เก็บคะแนน ให้ได้สูงสุดอะ ถึงจะชนะได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีด่านอะไรเนี่ย Location อะไรเนี่ย ด่านนี้จะเป็นด่าน อะไรเนี่ย ทีซัว รอยัลเหรอ ไม่รู้อ่านถูกไหมขออภัยนะฮะ เป็น auto match นะฮะ ก็จะสุ่มกัน เป็นน่าจะเป็น 8 ทีม ทีมละ 3 คน นะฮะ ก็จะคล้ายๆโหมด Battle Royale เลยนะฮะ เกิดไปปุ๊บก็ มีปืนให้กระบอกหนึ่ง หรือจะวิ่งหาปืนเปลี่ยนปืน แล้วก็ยิงศัตรูให้เราชนะ ให้ได้อะประมาณนี้นะฮะ ให้ทีมเราเหลือรอด ให้ได้นั่นเองนะฮะ เหมือน Battle Royale หมดเลยนะฮะ แต่คราวนี้เราจะมาเล่นใน Classic กับ Energy War กันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรา จะไปดูในโหมดอื่น โอเค ปืนที่ผมจะเอาไปเนี่ย ผมอัปเกรดจนปืน เยอะแยะเลยนะ ปืนที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นนี่ฮะ เอานี้ไปเลยแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปลุย หมาเห่าข้างนอกอีกแล้ว เมื่อกี้ stream เกมไปแล้วมันมีปัญหา ก็เลยต้องมาอัดคลิปเกมอื่นแทนไปก่อนนะฮะ <laughs> stream แล้วกระตุกชิบหายไปวอดเลย โอ้โห กระตุกจนไม่สามารถ เล่นได้ต่อ ก็เลย ปิด stream ไปแล้ว ก็เลยมาถ่ายคลิปแทน เอาไว้ลงวันจันทร์ตอน 1 ทุ่มนะฮะ ถ้าผมตัดต่อคลิปนี้เสร็จเมื่อไหร่นะฮะ มาลุย ผมปิด เพลงไปนะฮะ ให้คุณผู้ชมฟังบรรยากาศเสียงดนตรีเอาก็แล้วกัน ตาย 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 รีเลือดแป๊บ รีเลือดแป๊บ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมมันยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าใช่ไหม ยิงไม่เข้าใช่ไหมฮะ ฝั่งเราเก็บ Energy ให้ได้เยอะๆสิ อย่าลืมสิ ฝั่งเราต้องเก็บ Energy ตาย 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 เอา ตาย ตาย เก็บ Energy สิวะ เฮ้ย ต้องให้กูวิ่งเก็บเองใช่ไหมเนี่ย เราจะได้ชนะไง เก็บให้ครบ 10 หลอด ศัตรูมา ศัตรูมา ตาย มันก็วิ่งยิงอย่างเดียวเลย เก็บ energy ด้วยสิโว้ย ตาย เลือดเหลืองแล้ว เดี๋ยว โอ๊ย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 โดนยิงหลัง อย่า เลือดเหลืองแล้วเนี่ย เก็บ energy ก่อน ตามมาตายนะ ตามมามึงตายนะ ปืนแรงนะบอกไว้ก่อน ปืนโคตรโกงอ่ะ ปืนเนี่ย ดูดิ ไม่ต้องรีโหลดเลย ยิงจนกว่ามันจะ ฮีทอ่ะ แต่มันก็ไม่ฮีทสักทีนะ ตาย โอ้ ต้องมาเก็บ เพื่อนทำ energy หล่นนี่หว่า ต้องมาเก็บแล้วก็นับถอยหลังใหม่เลย ตาย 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 ตายดิ ตาย ชนะนะก็ชนะ ชนะครับผม สำหรับด่านแรก ได้ MVP ไปแบบงามๆนะ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มการ์ดเพื่อ สะสมพวกอะไร skin ปืนอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าเรากด วิดีโอปุ๊บ มันก็จะเปิดการ์ดให้หมด ทุกใบนะฮะ โอเค โอเค นี่ฮะ เราเปิดวิดีโอไปละ การ์ดเต็มทุกใบ เดี๋ยวเรามาลุยกันในโหมดต่อไปกันเลยแล้วกันนะฮะ อ้าว มีอันนี้มาใหม่นะฮะ เป็น skin ปืนนะฮะ ปืนมันชื่อปืนอะไรไม่รู้นะฮะ ถ้าเรา กดเลือกไป เลือกไป ถ้าเราดวงดีเราก็จะได้ skin อันนี้ 5 อัน แต่ถ้าเราดวงไม่ดีมีวิธีช่วย คือการดูวิดีโออีก2รอบนะฮะ ดูวิดีโอรอบแรกจบไปละ มันจะให้มาทั้งหมด เรามันสามารถเปิดการ์ดได้3ใบนะฮะ แล้วก็ดูวิดีโออีก ครั้งหนึ่ง ก็จะเปิดการ์ดเพิ่มได้อีก3ใบ นะเปิดการ์ดอีก3ใบ ปึ๊บ มาแล้วครับ skin นะฮะเป็นจิ๊กซอว์ สะสมให้ครบปุ๊บมันจะสามารถเอาไปอัปเกรดปืนได้ นะฮะ ให้เรามาที่คำว่า weapon ตรงนี้นะฮะ เนี่ยให้เราสะสมจิ๊กซอว์ให้ครบสมมติมันต้องการ50นะฮะ นะมันต้องการ50 skin ใช่ไหมจิ๊กซอว์นะฮะ เนี่ยให้เรามาที่โปรโมทนะฮะถ้าเราสะสมจิ๊กซอว์ครบนะฮะ เราก็กดที่โปรโมทปุ๊บมันจะเพิ่มดาวให้เรา ตอนแรกเรามีประมาณ 4-5 ดาวเงี้ยมันจะเพิ่มให้มาเป็น6ดาวเงี้ย แล้วมันก็จะปลดล็อก skill อันนี้อันนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนั่นเองนะฮะ แล้วพอมัน skin มันครบใช่ไหม ปืนจากปืนม่วงก็จะกลายเป็น ปืนทองนั่นเองนะฮะ skin ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ โอเคเมื่อกี้เราใช้ปืน minigun อันใหญ่ไปแล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ปืนสีส้มอันนี้ให้ดูนะฮะกดเลือกปืนมาแล้วก็ เปลี่ยนโหมด เดี๋ยวนะขออนุญาตเปลี่ยนโหมดก่อน ทีนี้เราจะไปเปลี่ยนเป็นโหมดคลาสสิก นะ ไปดูกันนะฮะ มาละ โหลดนานกว่าเดิมเมื่อกี้เนี่ย มาครับด่านนี้ครับคิว20คนนะเพื่อชนะนั่นเองนะ กับปืนใหม่ของเรานะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ปืนนี้อัปเกรดมา ดีมากเลยนะฮะ ยิง2นัดถ้าโดนหัวตายเลยนะฮะ มีปล่อยยานอวกาศมานะฮะ ปืนแต่ละอันมันมี skill ในของตัวเองนะฮะ อย่างปืน minigun เมื่อกี้ผมไม่ได้กดใช้ skill นะฮะมันเป็น skill แบบตั้งป้อมปืนเฉยๆนะฮะซึ่งมันอยู่กับที่ก็เลยไม่ได้กดใช้ แต่อันนี้คือ2นัดตาย reload เราไปหาคนก่อน ตาย reload แป๊บ กดใช้เรียกยานอวกาศมาช่วยยิง ตาย reload แป๊บ ยานอวกาศมาช่วยยิงหน่อย ตายตาย ตายตายตายโอเค ตาย ตายสิ ยานอวกาศมาช่วยยิงหน่อย โอเค reload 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 แล้ว reload อีก reload ทำไม ไม่รู้เหมือนกัน ตาย ตาย อือ อึด อือ อือ คิวได้ คิวได้ คิวดี reload แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว หนีก่อน เรียกยานอวกาศมาช่วยยิงก่อนเลยอันดับแรก คิวได้หนึ่ง ชนะ ได้ MVP แล้ว เฮ้ย ได้ปืนใหม่เฉยเลยแล้ววะเนี่ย ปืนอะไรเนี่ย โอ้โห ได้ปืนใหม่ ได้ปืนมาแบบงงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ต้องกดใช่ไหม ลืมไปเลย ต้องกด โอเค ดูโฆษณาครบสักที ปืนใหม่เมื่อกี้นี้ไว้ไหนฮะ อยู่ไหนวะ ปืนใหม่เนี่ย สีเขียวนะฮะ มันเป็นปืนประเภทอะไรก็ไม่รู้อ่ะ 2 ดาว อยากรู้ก็ต้องลองเอาไปใช้ดูนะฮะ จริงๆก็มีปืนหลายปืนที่อยากจะเล่นให้ดูเหมือนกันนะ เมื่อกี้เล่น minigun กับปืนไอเมื่อกี้นี้ไปแล้ว มันชื่อปืนอะไรนะ Casey Inventor อะไรไม่รู้นะ ส่วน minigun จะเป็น Mobile Fortress นะฮะ ปืนที่ผมจะมาเล่นให้ดูก็คือมันอ่านว่า Beast นะฮะ ใช่ไหม โอเค เราจะไปเล่นกันในโหมด คาวบอยกันแล้วกัน โหมด โซโล่หรือดูโอดี ดูโอก็ได้ปะ รอแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วที โหลดอย่าโหลดนานนะ โอเค คาวบอยดูโอ ได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวลองยิงดูสัก อ๋อ เป็นปืนแบบ มันเหมือนปืนฉีดน้ำแต่ยิงกระจายเหมือนลูกซองนะฮะ อึด สองนัดตาย เป็นปืนฉีดน้ำแบบยิงเหมือนลูกซองแฝดอะคุณผู้ชม ดูดิ ยิงที reload ทีอะ ลูกซองแฝดนะฮะ ปล่อยควายครับ <laughs> skill วิ่งชนเป็นควายแหละ skill แบบ skill ยังโหด อุ้ย reload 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 ไม่ทันเดี๋ยว ฮึด เอ้ย มัน โอ้ยทำไมมัน โอ้ยตายเลย ปืนมันยิงไม่ค่อยจะดีเลยปืนนี้ มาเดี๋ยวกดใช้ skill ใหม่ ขวิดเลือดลดไหม มันอุ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยว ต้องกระโดดหลบแบบมี step แบบดิจิตอลนะฮะ มา ตาย reload แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว reload ก่อนอย่าเพิ่งยิง ตายนัดเดียวจอด มันไม่เป็นอะไร มันไม่เป็นอะไรใช่ไหมต้องยิงแบบจ่อๆ ปืนแบบนี้ต้องยิงแบบจ่อๆ อ้าวเพื่อนนี่วะ <laughs> ต้องยิงแบบ จ่อๆแบบนี้นะฮะปืนแบบนี้ต้องยิงจ่อๆ อย่า ตาย ควายขวิดแม่งเลย แล้วก็ตามด้วยปืน เฮ้ยมีอะไรเนี่ย หมวกคาวบอยนี่ว่ะ เอ้าได้ปืนอะไรมาวะเนี่ย เก็บหมวกคาวบอยแล้วได้ปืนอะไรมาวะ โอ้ยิงแบบ ระเบิดแม่งเลยหมั่นไส้ ตายให้หมดตาย ให้หมด อู้จะตายแล้วจะตายแล้ว เราจะตายแล้วเนี่ย ชนะ MVP ครับผม โอเคต่อกันเลย ปืนใหม่ลองไปแล้ว ต่อไปเป็น อ้าว ปิงอินเทอร์เน็ตมันแดงแป๊ดเลยวะ เดี๋ยวผมจะเอาปืนที่ผมชอบ ลองลงมา จาก minigun แล้วก็ ไอ้ปืน ยิง เอเลี่ยนนะ <laughs> มีอยู่ปืนหนึ่งที่ผมชอบ ที่สุดก็คือ อันที่ชอบที่สุดก็คือ minigun นั่นแหละ ที่ชอบอันดับรองลงมาก็น่าจะเป็นปืนที่เป็นรูปสเปรย์ฉีดสีนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น ปืน แยกล่าง อันนี้คือปืนแยกล่างนะฮะ เราสามารถแยกล่างได้นะฮะ แล้วก็มีปืน อันนี้ เราสามารถสแกนได้นะฮะ เหมือนตัวละครในเกม Overwatch อะ ไอ้ Soldier 76อะนะฮะ กดใส่แว่นตาปุ๊บมันจะ ยิงแบบยิงออโต้ให้เลยนะฮะ ยิงศัตรูให้เลยนะ <laughs> พูดถึงก็ลองเลยแล้วก็แล้วกันนะ ไปเล่นกันในโหมด คลาสสิกดีกว่านะฮะ ไอโหมดข้างล่างเนี่ย โหมดอะไรเนี่ย Rotation อะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะฮะ เล่นคลาสสิกแล้วกันนะฮะ ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าเกมเนี้ย อยู่ในช่วงทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะฮะ ถ้าใครเอาลิงก์ผมไปโหลดแล้วมันโหลดเกมไม่ได้ แสดงว่า สิทธิ์ในการดาวน์โหลดอาจจะยังไม่ถึงนะฮะ พอดีเครื่องผมหรือไอ เนี่ยพอดีทางฝั่งผมเนี่ยมันสามารถดาวน์โหลด เล่นได้นะฮะ นี่มาลองปืนใหม่นะฮะ โอเค จะแหลกอีกไหมเนี่ย อาจจะไม่แหลกนะฮะ หนีไปไหนล่ะฮึ คิวได้ คิวดี มา ไปไหนล่ะฮึ กดใช้เลย นี่ฮะ มันจะยิงอัตโนมัติเลยนะฮะ ศัตรูอยู่ใกล้ๆตายหาหมดนะฮะ จนกว่าหลอดจะเหลืองจะหมด รีโหลด อุ๊ย อ้วตาย ไม่เป็นไรครับ โหลดนานอยู่ โอเค แป๊บเดียวนี่หว่า ไม่นานนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว มาแล้ว มาแล้ว ตาย กดใช้เลยละกัน หยอ เรียบร้อย ตาย ตาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราก็จะตาย อุ๊ย เลือดแดงแล้ว แดงแล้ว มันแดงแล้ว มึงอย่า มา อย่ามา มึงจะมาทำไม อุ๊ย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  จะตายแล้ว เลือดเหลือ3ไม่เอา ไม่เอื้อ จะมาทำไม จะมาทำไม ยิงเข้าไป หลอดเหลืองจะหมดแล้ว หลอดเหลืองจะหมดแล้ว รีโหลด โอ๊ย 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 กดใช้แบบยิง auto skill ยิง auto ชนะครับผม ปืนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ไง คนอื่นแม่งเล่นกัน เลเวลปืนไป200แล้วเนี่ย มา พอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะวันนี้ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยว คลิปในวันนี้นะฮะ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่นอีกโหมดหนึ่งให้ดูในรอบหน้ากันแล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกโหมดหนึ่ง ซึ่งโหมดนี้มันชื่อว่าอันนี้ นะฮะ เดี๋ยวไว้ดูกันในคลิปหน้า วันนี้พอแค่นี้ก่อน เกิน 20 นาทีละ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม